สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการ run in เครื่องยนต์นะครับ ที่เขาบอกว่ารถใหม่นะครับ ควร run in ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้รถใช้ได้ ยาวนานมากขึ้นนะครับทำไมถึงต้อง run in ล่ะนะครับ เนี่ยเพราะว่าเครื่องยนต์นะครับ มันมีค่า clearance ที่ชิดมากนะครับ แล้วแต่ผู้ผลิตรถแต่ละค่ายนะครับ อย่างของ Honda เนี่ยจะมีค่า clearance ที่ น้อยมากๆนะครับ ก็คือมันชิดนั่นเองนะครับ เขาจึงกำหนด เบอร์น้ำมันเครื่องให้เริ่มต้นที่ สามสิบ กันนะครับ แล้วพอใช้ไปนานๆนะครับ หรือว่ามีการขับขี่ที่รุนแรงนะครับ เขาก็จะให้ใช้เบอร์ สี่สิบ ก็จะสังเกตได้ว่าในศูนย์จะมีเบอร์ สามสิบ และ สี่สิบ ขายนะครับ เป็นของ Honda นะเออแต่ถ้าเป็น ยามาฮ่านะครับ จะเริ่มต้นที่ สี่สิบ นะครับ แล้วก็ไป ห้าสิบ นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ค่า clearance เนี่ยลูกสูบมันก็จะมีการขึ้นลงใช่ไหมครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ทำให้ อ่ามันมีเศษโลหะออกมาจากตัว เสื้อสูบแล้วก็ ลูกสูบแหวนการทำงานต่างๆนะครับ ก็จะมีเศษสกปรกออกมานะครับ อาจจะไปอยู่ที่กองบ้าง กองหยาบกองละเอียดนะครับ อยู่ในน้ำมันเครื่องบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเขาถึงแนะนำให้ run in ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ อ่า หากเราไม่ run in นะครับ บางทีเราขับแรงๆซัดแรงๆมากๆใช่ไหมครับ มันก็อาจจะเกิดความเสียหายอย่างเช่น ความร้อนสูงลูกสูบ ขยายตัวหรือว่า ตัว มันขยายอะตัวลูกสูบตัวเสื้อตัวอะไรมันขยายแล้วมันก็ฟิตมันก็ติดได้นะครับเกิดมันทำงานเร็วๆนะครับ แล้วน้ำมันหล่อลื่นไม่ทันหล่อลื่นไม่เพียงพอมันก็จะ ติดได้นะครับอืม เพราะฉะนั้น น้ำมันรอบแรกอ่ะมันก็จะเป็นน้ำมันค่ามาตรฐานที่เขากำหนดมาใส่มาให้อย่าอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนนะครับ ให้ run in ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนทิ้งนะครับ การ run in ก็คือ อย่าขับเกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่าหรือว่า อ่า อย่าขับ เกียร์เดียวแล้วก็ลากรอบสูงๆนะครับ อย่างนั้นก็จะเสียหายได้เยอะนะครับ อย่าอย่าลากรอบสูงๆให้ขึ้นเกียร์ไวๆนะครับ รอบมันจะได้ต่ำๆนะครับ หรือว่าอย่าขับเกินอ่า สามในสี่ของของรอบทั้งหมดนะครับ อย่าอย่าใช้เกินสามในสี่ของรอบทั้งหมดจะดีที่สุดนะครับ อย่างน้อยนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราทำ run in ได้น้อยที่สุดก็คืออย่างน้อยต้องมีแบบสักห้าร้อยกิโลเมตรนะครับสักห้าร้อยกิโลเมตร นะเป็นอย่างต่ำนะครับ ก็เป็นการ run in ยาง run in จานเบรกผ้าเบรกนะครับ แล้วก็ รันอินระบบต่างๆในเครื่องยนต์ให้มันสมบูรณ์นะครับ จะทำให้แบบ รถมันจะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ เมื่อเมื่อเราใช้งานเกินพ้นระยะ run-in แล้วใช่ไหม เครื่องยนต์เนี่ยมันได้ได้รับการ run-in ที่ถูกต้องมันก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ อืมวิธีการ run-in ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ อย่าอย่าขับเกินร้อยหรือว่าอย่าขับเกินสามในสี่รอบของของเครื่องยนต์ที่มีนะครับ อ่าแล้วก็ไม่ควรลากรอบ ในเกียร์นั้นๆในเกียร์ต่ำๆมากเกินไป นะครับ อ่าพอเรา run-in ครบห้าร้อยถึง หนึ่งพัน โลอย่างเงี้ยนะครับบางคนอาจจะครบห้าร้อยอาจจะถ่ายทิ้งหรือว่าบางคนรอ หนึ่งพัน โลทีเดียวนะครับก็มีนะครับแต่ ส่วนตัวผมอะ ถ้างบประมาณเยอะก็ห้าร้อย run-in ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ห้าร้อย run-in อีกครั้งหนึ่งเป็น หนึ่งพัน นะคือเราจะถ่ายน้ำมันเครื่องสองครั้งนั่นเองนะครับแต่ว่า สำหรับคนทั่วไปนะครับอย่างอย่างผมเองเนี่ยผมก็ รันอิน หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับแต่จริงๆห้าร้อยนี่ผมก็เริ่มซัดแล้วนะเพราะว่ารถรถบางรุ่นมันมีกรองละเอียดใช่ไหมพวกเศษสกปรกมันก็จะไปอยู่ในในกรองละเอียดนะครับตอนพันโลนะครับตรงตรงกรองละเอียด นะครับก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่สำหรับรถที่มีไม่มีกรองละเอียดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ควรจะห้าร้อยควรจะถ่ายหรือว่า หนึ่งพัน ควรจะถ่ายนะครับคือรันอินให้สุดเลยนะครับอ่าอย่างผมก็ ห้าร้อยนี่ผมก็เริ่มเอาแล้วผมไปออกทริปแล้วนะครับ ก็ไม่ได้กลัวอะไรเพราะว่ามันมีกรองน้ำมันเครื่อง ละเอียดอยู่นะครับ อ่า ก็ใช้จนครบพันนะผมก็ไปถ่ายทิ้งนะครับทำไม ถึงต้องถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้งนะครับ ก็เพราะว่ามันมันมีเศษโลหะเศษเครื่องยนต์ต่างๆที่เขาประกอบออกมาแล้วเราไปขับขี่ใช้งานแล้วมันก็ออกมาเป็นเศษนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเราไม่ยอมถ่ายตอน หนึ่งพัน อย่างเงี้ยใช่ไหมหรือห้าร้อยอ่ะ ไอไอเศษพวกเนี้ยที่มันลอดออกไปได้นะครับสำหรับรถที่ไม่มีกรองละเอียดยิ่งหนักเลยนะครับพอมันลอดออกไปเนี่ยมันก็จะไปเสียดสีกับเครื่องยนต์กระบอกลูกสูบเงี้ยมันก็เปรียบเสมือนกระดาษทรายครับมันจะขูดไปเรื่อยๆทำให้เครื่องอ่ะมันหลวมเร็วแล้วยิ่งซัดแรงๆยิ่งยิ่งรอบสูงๆมันจะยิ่งเสื่อมเร็ว นะครับอ่ามันจะยิ่ง เครื่องยนต์หลวมเร็วนั่นเองนะครับเป็นสาเหตุที่ว่าแบบรถบางคันใช้ได้ไม่เยอะนะครับก็เสียแล้ว นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ รถที่มีกรองอะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับเมื่อรันอินเสร็จแล้วนะครับควรจะถอดกรองออกมาทำความสะอาดหรือว่าเปลี่ยนกรองด้วยนะครับบางคันเป็นกรองหยาบก็ถอดออกมาทำความสะอาดเลยนะครับ หรือว่าเป็นกรองละเอียดก็เปลี่ยนกรองไปเลยนะครับใส่น้ำมันเครื่องใหม่นะครับพอพ้นรันอินก็ทีนี้ซัดได้เต็มที่นะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ ประมาณนี้นะครับ การการรันอิน ของเครื่องยนต์นะครับ แต่บางครั้งนะครับบางครั้งมันก็ อาจจะพังจาก พวกซีล ซีลต่างๆเนี่ยซีล mark จานไฟเล็ก mark จานไฟใหญ่ตั้ง mark อย่างเงี้ยนะครับซีลปั๊มน้ำซีลน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะรั่วได้นะครับมันก็เสียได้เหมือนกันนะครับ คือบางครั้งมันไม่ได้มาจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระบอกสูบเสื้อสูบอะไรเครื่องยนต์เท่านั้นนะครับมันมีแบบซีลด้วยประกอบกันบางทีน้ำเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้ำขาดน้ำมันเครื่องขาดก็พังได้นะอืม หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแนะนำให้ run in หนึ่งพัน แล้วกัน นะครับตามคู่มือเลยนะครับหรือว่าบางคนขยันหน่อยก็ห้าร้อย เปลี่ยนแล้วก็ครบ หนึ่งพัน เปลี่ยนอีกทีนึงก็ได้นะครับไม่ต้องใส่แพงมากใส่ ใส่ สังเคราะห์ร้อยกรุ๊ปสามธรรมดาก็ได้ใส่ กึ่งสังเคราะห์ก็ได้นะครับไม่ได้เสียหายแต่อย่างใดนะเพราะบางทีอ่ะรถที่มาจริงมันก็ใส่แค่กึ่งสังเคราะห์มาให้เรา run in เท่านั้นแหละครับมันก็ถ่ายทิ้งแล้วเพราะว่ากึ่งสังเคราะห์เนี่ยมันได้วิ่งได้ หกพัน ใช่ไหม พันโลถ่ายยังไงมันก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับผมแนะนำนะให้ run in นะทำได้ก็ต้อง run นะครับถ้าไม่ run มัน ไม่สบายใจนะครับบางคนบอกโอ้ยผมได้รถมาผมซัดเลย ก็โชคดีก็ไม่พังนะครับโชคร้ายก็ลูกติดอะไรพังกันไป นะครับอืมหรือว่าโชคดีก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าเครื่องยนต์มันก็จะ หลวมเร็วเสื่อมสภาพเร็วนะครับไม่ค่อยมีกำลังนะประมาณนั้น หรือใครบอกเอ้ยของผมก็ซัดตั้งแต่แรกเครื่องยนต์ก็ปกติก็ก็ตามสบายครับอืมอันนี้มันเป็นวิชาการนะครับเป็นหลักการ นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ